ไอ้เหี้ยกูยังไม่เห็น Firstone โชว์อะไรเลยว่า
ช็อตนี้ต้องมาแล้วไอ้เหี้ย Firstone มึงเอาชักช็อตหน่อยตรงนี้โอ้ Firstone แม่งโคตรฟรีแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยไอ้เหี้ย Firstone ฟรีมากโอ้แล้วฟรีต่อไป Firstone จังหวะนี้ยังไงแล้วฉีกไปโอ้ไอ้เหี้ย Firstone แม่งโหดจริงโอ้แล้วฉีกใจมากแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยแล้วเหลือ Firstone อีกนิด
แนะนำเพจซื้อขาย ไอ ดี เกม RoV ที่ดีที่สุดมีตั้งแต่ สองร้อย บาทถึง หมื่น บาท อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวันสำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อ ไอ ดี สามารถทักข้อความเพจแอดมินฟ้องมาได้เลย ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์รับประกันโดย DNA เดี๋ยวจะทิ้งลิ้งเพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับสู่ DNA Channel นะก็วันนี้ตื่นมานะมีติ่งของ Firstone นะส่งคลิปคลิปหนึ่งมานะบอกว่าอยากให้กู reaction หน่อยนะ มันจำกัดความคลิปคลิปนี้ว่านี่คือการเล่น Capheny ที่โหดที่สุดในโลกนะ มันโหดแค่ไหนเดี๋ยวกูจะ reaction ให้เองนะทุกคน ก็เป็นการเจอกันใน เอ ซี นะชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละนะก็เป็นการเจอกันระหว่างบุรีรัมย์ทีมไทยกับบล็อกเกมมิ่งทีมเวียดนามนะคือกูอยากจะรู้เหมือนกันนะไอ้ Firstone เล่นได้โหดแค่ไหนวะแล้วทำไมกูถึงพลาดคลิปนี้ไปได้คือถ้ามันเล่นโหดจริงอะนะกูมา reaction แล้วนะไม่ช่องหลักก็ช่องรอง แต่นี่คือกูรู้สึกว่าคลิปนี้จะยังไม่ reaction นะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยคือกูจำไม่ได้ด้วยซ้ำนะหรือว่ากูอาจจะลืมดูก็ได้นะก็มารับชมไปพร้อมกันเลย ก็จิบ Capheny มานะสำหรับ Firstone คือช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่อาบุรีรัมย์เปลี่ยน Default N มา jungle นะไม่ต้องตกใจเวลาหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยทำไม Firstone ได้ไปเล่น carry วะแล้วคือ jungle คือใคร jungle ก็คือ Default N นะแล้วก็อ่าอันนี้อยากชี้แจงเรื่องดราม่า Jjak หน่อยนะทุกคนนะคือกูไม่ถือคนบ้าไม่สาคนเมานะคือหลายๆคนโอ้แคปมาคือในกลุ่มกูตอนนี้นะดราม่า Jjak ประมาณร้อยโพสต์เนี่ยโอ้แล้วคือแต่ละโพสต์แบบไลค์แบบห้าหกร้อยไลค์คือคนคุยกันเยอะมากนะใครอยากเสี่ยงดราม่าต่างๆ สามารถเข้ามากลุ่มนี้ได้นะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะก็สำหรับใครที่โดนแบนจากกลุ่มไปถ้าอยากกลับเข้ามาจริงก็มาขอร้องขอความเมตตาในเพจกูได้นะว่าแบบเออเนี่ยผมจะศรัทธาต่อ DNA นะปลดแบนผมเลยอย่างนั้นเออกูปลดให้แน่นอนนะถ้าแบบมึงศรัทธาในตัว DNA จริงๆเอาเกมนี้แล้วยังไงโอ้เฮียสองศูนย์เลยเหรอแล้ว Firstone kill ไปตอนไหนวะเนี่ยคือเมื่อกี้กูหมดแต่โมไงเลยแบบไม่ได้ดูเฮียเมื่อกี้เป็น Firstone ใช่ป่ะที่ kill ไปหนึ่งตัวเมื่อกี้เนี่ยเห็นขึ้นมาแบบแวบๆอยู่นะก็ไม่เห็นนะก็เลยแบบไม่ reaction ให้นะ แล้วก็เรื่องดราม่า Jjak ที่เขาบอกว่าโอ้โห Jjak ออกมาด่า DNA กากนั่นนู่นนี่คือกูไม่สนนะเพราะว่ามันเมานะแล้วก็เท่าที่กูดูดูนี่ผ่านๆกูก็ยังไม่เห็นนะไอคลิปที่บอกว่าดีไอ Jjak ด่ากูนะเพราะว่ามีแต่แบบอะไรโยเชชูชีอะไรก็ไม่รู้นะสำหรับใครที่อยากติดตามนะเรื่องนี้ก็เข้ามาดูในกลุ่ม DNA ได้นะ อ่าแล้วตรงนี้ไงเอ็ด Firstone ไอ้เหี้ยมึงตัดคลิปป่าทำไมเนี่ยโอ้โหกูบอกเลยนะเวลาแบบ ดับเบิลโอเซนเอ็กเล่น carry อะไรเงี้ยกูยังไม่เห็นอ่า ดับเบิลโอเซนเอ็กมาตัดคลิปมึงเลยนะเว้ยนะคือไม่แปลกใจเลยทำไมถึงโหดในเกมนี้มึงก็ตัดแม่งทุกไอ้นี่เลยเนาะมึงตัดแม่งทุก wave เลยเนาะเน็ต หนึ่งวิยังไงโอ้ยเหี้ยอิสนดิวเกี่ยวโดนอิสนดิวเป็นวันเดอร์โวเมนโลมนะ แล้วคือดีฟอลเอ็นเป็นคีรานูนูเป็นคิกซี่เนาะแล้วก็ตรงนี้อือยังไงเอ้า what the fuck มึงยันตีทำไมวะเนี่ย โอ้โหเสียทั้ง ulti ทั้ง flicker นะเมื่อกี้นะแต่ก็ถือว่าดีนะ สามารถเอาตัวรอดไปได้แล้วตรงนี้อาคาชิโดนหรือเปล่ามึงโอ้โหแล้วอิสนิดิวแม่งเอาอย่างเยอะ อุ้ยขออภัยวะ น่าเมื่อกี้กูเห็นนะเนสพยายามจะล้านมังกรนะยี่เมื่อกี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นเลเซอร์แล้วแบบกะว่าจะฉีดล้านอะดิ แต่จริงก็แบบแทบไม่มีความหมายนะคนใครฆ่ามังกรก็ อี พี กับโกก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ ที่ไหลเข้าตัวไป
ช่วงต้นเกมแบบนี้
แต่ตรงนี้ยังไงไอ้ Firstone เอ้ย skin อย่างสวยว่ะ คือเขาบอกว่านี่คือเกมที่ทำให้กูมอง Firstone เปลี่ยนไปเลยนะกูอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมองเปลี่ยนไปยังไง เพราะว่าไง Firstone ในสายตากูตอนนี้ก็แบบไม่ใช่นักแข่ง top tier เท่าไหร่อะเออ คืออย่างหนึ่งที่กูแบบไม่เข้าใจเลยก็คือแม่งจะแข่งกันอยู่ลำล่อแล้วโอ้โหแล้วตรงนี้นูนูนี่ของจริง คือจะแข่งแม่งอยู่ล่ำล่อแล้วแม่งพากัน stream อะไรก็ไม่รู้แม่งเนาะแทนที่แบบจะเอาเวลาไปทรงไปซ้อมนะ เอฟ ซี ติ่งก็ออกมาบอกเฮ้ยเขาก็ relax นะนู่นนี่ทำไมทีมอื่นไม่เห็น relax เลยนะหลายๆทีมพวกที่เขาจริงจังแมสอะไรพวกเนี้ยโอ้โหเขาซ้อมมาเป็นเอาตายนะเพราะว่ามันเหลือแค่สี่ทีมเองนะ เอ ซี ตอนเนี้ยแต่คือกูเปิดเฟซไปกูยังเห็นแบบโอ้โหโปรงโปรงเพลงพลังใบอะไรอยู่เลยนะ ถ้าแพ้ขึ้นมากูจะเอาแบบให้หนักเลยกูบอกเลยถ้าตกรอบอ่ะนะกูแบบเอาไม่ยั้งแน่แต่ถ้าได้แชมป์มึงก็รอดตัวไปแค่นั้นแหละคือไม่ต้องคิดเยอะนะแต่ถ้าแพ้ถ้าแบบใครหลุดมึงโดนนะ แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ย กูยังไม่เห็น Firstone โชว์อะไรเลยสามศูนย์ก็จริงนะแต่คือกูยังไม่เห็นเลยว่าไอเนสจะโชว์อะไรเลยเนี่ย แล้วบอกเป็นเกมที่ทำให้แบบมอง Firstone เปลี่ยนไปปะนะ อย่ารออยู่เอาแล้วตรงนี้ไงโอ้โหเหี้ยเคียวบีดแล้ว Firstone ก็มาลาดเขานะวิ่งนึกว่าจะมาลาดเขาเมื่อกี้เนี่ย
หนึ่งคิวอะ คือแทงนะสาบานได้
ตอนนี้ Firstone ได้เป็นหนึ่ง kill แล้วใช่ปะแต่คือเป็นการ last shot ด้านล่างใช่ไหมเอ้ยตรงกลางใช่ปะเดี๋ยวกูปรับแอร์ก่อนแป๊บนึงทุกคนร้อนว่ะ แอร์ไม่เห็นแล้วตรงนี้ Firstone อื้อหือไอ้เหี้ย position มึงไม่ได้เลยโอ้แล้วตรงนี้ไงบูชิเลตไปเออสวยอยู่ถือว่าไล่ได้ดีนะเมื่อกี้เนี่ย ใช้แบบ skill ในการโซนเป็นประโยชน์อยู่ อย่างที่บอกนะใครที่แบบอยากติดตามดราม่าหรืออยากแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับนักแข่งคนไหนอะไรยังไงก็เข้ากลุ่ม DNA มาได้คือมึงก็จะว่ากลุ่ม DNA นี่คือสุดยอดกลุ่มแห่งยุคนี้นะคือสามารถพูดคุยกันได้หมดนะนักแข่งคนนงคนไหนเล่นไม่ดีหรือว่าคนไหนนั่นนู่นนี่คือวิจารณ์ได้หมดถ้า <coughs> ถ้ามึงไปวิจารณ์กลุ่มอื่นอะนะมึงไม่โดนลบโพสต์ก็โดนแบนแต่คือกลุ่มกูอนุญาตได้เต็มที่แล้วก็เวลาข่าวหลุดใหม่ๆมากลุ่มกูนี่เป็นเบอร์หนึ่งเลยเรื่องแบบวาเลนซงวาเลนเซียอะไรมาเนี่ยนะกลุ่มกูคุยกันไปแม่งเป็นอาทิตย์แล้วนะข่าวเพิ่งจะมาออกคือในกลุ่ม DNA นี่กูบอกเลยนักแข่งนะแทบจะทุกคนนะอยู่ในกลุ่ม DNA หมดแล้วก็ผู้จัดการทีมไม่เชื่อมึงลองเอาชื่อแบบผู้จัดการทีมทุกทีมมากูเล่นเลยนะกูเห็นหมดเลยนะนั่นนู่นนี่คือแม่งทุกทีมอยู่ในกลุ่ม DNA หมดพวกแบบผู้จัดการทีมนั่นนู่นนี่อ่ะเออพวกเจ้าของทีมอะไรต่างๆเนี่ยใครไม่เชื่อลองเข้ามาดูนะบอกเลยว่ากลุ่ม DNA นี่คือสุดยอดกลุ่มแห่งปี สองพันยี่สิบ ที่แท้จริงนะแล้วก็จะเป็นสุดยอดกลุ่มแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยแล้วตรงนี้ยังไงคือกูพูดตามตรงว่าในเกมนี้กูยังไม่ได้ reaction เหี้ยอะไรเลยกูแบบโปรโมทกลุ่มตัวเองอยู่นะตอนนี้สมาชิกในกลุ่มก็ประมาณ สองแสน คนแล้วใครที่อยากเข้ามาก็รีบๆนะคือแบบไม่ได้รับตลอดนะเวลากูเปิดรับก็อยากเข้ามาก็ต้องรีบเข้ามานะโหแล้วไอ้เหี้ย Firstone แม่งเอาป้อมรัวๆเลยว่ะเฮ้ยเอาเรื่องนะโหแล้วตรงนี้อืมดีฟอลต์เอ็นอย่างสวย คือเกมนี้เอาจริงกูว่ากูมาโปรโมทกลุ่มกูซะมากกว่าเนี่ยกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย ไหนมาตั้งใจดูรูปเกมนี้เขาบอกว่า Firstone kill ไปเยอะมากในเกมนี้นะน้องมันบอกมาโอ้โหแล้วตรงนี้ฉี่ไปเอ้ยเอาเรื่องว่ะ Firstone มึงอย่าแหลมเยอะดิโอ้โหเหี้ยมึงดู Firstone นี่ motherfucker ไอ้เหี้ยได้ปะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้สักตัวแต่ฝั่งตรงข้ามเจ็บหมดเลยนะ
แต่เมื่อกี้เซนดิวพลาดไปหน่อยนะไม่ได้กด
ผ้าคอแทบแตก ทำไมแปลกไม่มีใครแหกเลยอู้แล้วตรงนี้ Firstone โอ้โหเหี้ยมันฉีดอย่างแรง motherfucker นี่เชี่ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องอยู่นะ Capheny ของเขาก็เอาเรื่องอยู่นะ หรือว่าจะเหมือนกับที่ เอฟ ซี เขาบอกว่าแบบนี่คือการเล่น Capheny ที่โหดที่สุดในโลกละ
ดีแล้วดูจอมมี่
แต่ติ่งก็คือติ่งเนาะอย่างว่านะกูต้องแบบวิเคราะห์ตามรูปเกมแล้วตอนมันมีแค่หนึ่งหนึ่งกันเอานี่ Firstone โอ้โหเฮ้ยเอ้ยกูสั่งกูไม่ให้
ไม่มีที่ฟาร์ม
ถ้ามึงบวกนี่แบบกูได้ reaction แบบเจ๋งๆเลยเนี่ยเอาไปเป็น intro อะไรวะเนี่ย
ไม่เหลือแล้วเลยอ่ะกับพื้นที่ในการเล่นตรงนี้
แล้วตรงนี้ยังไงเออ Firstone บอกมาเลยนะโอ้โหบูซิเลตไปตรงนี้อุ้ยไอ้เหี้ยแล้วเกี่ยวเลสมาแม่งอย่างสวยอะ
ใช่ฮะเฟิร์สวันได้ไปด้วยฮะคุ้มค่าฮะ
ฮะ
ประคองเกมประคองเกมกันไปฮะ
แป๊บแป๊บแป๊บกูขออยู่ตรงนี้ได้ไหม Firstone ได้เหรอวะเมื่อกี้เนี่ยอ่ะมึงว่าใครได้เลสเมื่อกี้นักพากย์แบบ นะนักพากย์คนหนึ่งบอกเฮ้ย Firstone ได้ไปต่อหน้าต่อตานักพากย์คนหนึ่งบอกโห Firstone ได้ไปด้วยนะไหนเราลองรีไปดิลองรีไปดิคือกูอยากรู้เลยเมื่อกี้นี่กูเห็นเหมือนไม่ใช่ Firstone ได้นะ
ไป
ปั๊บตรงนี้ นี่นะ เลสอันนี้คือกู stop เลยกูข้องใจมากเลสลอยเข้าตัวใครไปวะเนี่ยเนี่ย ลอยเข้าตัวไอ เอ็น ดี จี ไปนะแล้วแล้วแล้วมึงดูนักพากย์บอกนะ
ไปต่อหน้าต่อตา
Firstone ได้ buff แดงไปต่อหน้าต่อตานะเฮียโก้บอกแล้วมึงดูอีกคนนึง
เฟิร์สวันได้ไปด้วยฮะ
Firstone ได้ไปด้วยโอ้โหได้จริงๆ Firstone มันได้ยังไงวะมึงดูยังไงวะขนาดกูดูมันผ่านขนาดกูขี้โม้ไปด้วยกูยังรู้เลยว่า เอ็น ดี จี เป็นคนได้เมื่อกี้เนี่ย
ไม่มีเลยไม่เคยมี
โอ้โหมึงดูเนี่ย เอ็น ดี จี เป็นคนได้ buff red ไอ้พวกนักพากย์ไม่ตาถั่วแม่งสองคนเลย motherfucker
หยุดไม่อยู่นะ
มาว่ะ Firstone หยุดไม่อยู่ของจริงว่ะไอ้เหี้ยแต่เอ้ยเอาเรื่องนะ Firstone เกมนี้ถือว่าแบบไล่ยิงได้ดีอ่ะ เมื่อกี้แบบมีแวะขยี้นักพากย์ว่ะไอ้เหี้ยตาถั่วทั้งสองคนเลย
ดัสเลเยอร์อยู่ด้านหลังพวกเขาที่ด้านบน อีกแค่สิบวินาทีก็จะเกิดขึ้นมาให้เก็บ แฟนๆก็ยิ้มแล้วเกมนี้มาทรงดี
มาว่ะจอมมี่ไอ้เหี้ยหนึ่งต่อสามเอามาดิโชว์หน่อยโอ้โหจอมมี่ตรงนี้โดนจับมาแต่มี ulti นะแล้วตรงนี้แตกแน่นอน motherfucker ลากไปใส่หลุมมังกรโอ้โหเหี้ยแล้วข้างบน Firstone motherfucker เอาแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหมันเอามานั่น Firstone ยังไงเอ่ยจังหวะนี้ไอ้เหี้ยบูซิเลตไปนะตรงนี้ยังไงเอ่ยได้หรือเปล่าไอ้เหี้ยเกือบแตกแต่ไม่แตกนะ
สามารถที่จะเคลียร์ป้อมนี้ได้นะได้แค่เลือดป้อมเท่านั้น ตรงนี้น่าเสียดายฮะน่าจะได้สักคิวหนึ่งเมื่อกี้ฮะ
โอ้ยจอมมี่แตกไปแล้วก็ไม่ได้ป้อมด้านบนด้วยว่ะแต่ตรงนี้น่าได้ดาร์เซเยอร์หรือเปล่า
ต้องรีบขึ้นมามองตรงนี้นิดนึงนะดัสเลเยอร์ก็โดนเปิดไปแล้วน่าจะไม่รู้ตัว
คือกูถามจริงๆนะไอ้ Firstone มันเล่นตำแหน่งไหนมันก็รวยหมดคือมันหาเงินเก่งหรือว่ามันแท็กเก่งวะมึงดูเงิน Firstone เยอะกว่า jungle motherfucker
ได้คืนมาบ้างแต่แน่นอนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
ในมีในเมนต์บอกว่าเก่งแค่ไหนก็ไม่สู้ DNA หรอกโอ้โหของจริงอยู่แล้วนะ คือพวกนี้เป็นคนละระดับกับกูไม่ต้องเอากูไปเปรียบกับพวกนี้หรอกนะไม่ได้ครึ่งกูหรอกถ้ากูแบบเล่นจริงๆอ่ะคือกดเจอใน rank กูตบมาหมดแล้วเนี่ยนะไอ้พวกนักคงนักแข่งอะไรเนี่ย
เกมมิ่งเฮียโก้
อันนี้คือไม่ได้โม้เลยอันนี้ถ้าใครเคยดู stream กูจะรู้ว่าเจอนักแข่งทีไรนี่แบบกูตบยับตลอดอะนะเปิดโหมด god เข้าไปนี่อื้อหือกูเรียกว่าเปิดโปรกูบอกเลย
คีร่าเดินไปเหมือนจะโดนแย่นิดหน่อยฮะแต่ว่า ยังไม่เสียเลือดเท่าไหร่แค่เห็นหน้ากัน
ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นแม่งเดินกันเป็นหมาหมู่เลยว่ะเดินแม่งจับกลุ่มห้าคนเลย
เดียวเพราะว่าตัวของ
แต่ทีมไทยก็ฉลาดนะ split push อ่า split push ดันล่างแล้วก็บนนะเว้ยฝั่งตรงข้ามต้องแยกกันไปกันนะเออ
เดียวได้ส่วนตรงกลางก็
การเงินนำอยู่ประมาณสามพันนะทีมไทยแต่คือกูยังไม่เห็น Firstone แล้วตรงนี้ไงเอ้ยเหี้ยอมไม่แล้วเอาไงดิ Firstone motherfucker ไอ้เหี้ย Firstone แม่งไม่เอาหน่อยวะโอ้กูอมไม่ให้ตั้งหลายจังหวะ ไอ้เหี้ยมึงล่อมันดิ Firstone มึงกลัวอะไรโอ้โหบูชิเลตยัดไปตรงนี้ยังไงไอ้ Firstone โชว์หน่อยไอ้เหี้ยโอ้กูยังไม่ได้ reaction อะไร Firstone เลยนะแล้วแม่งบอกเป็นการเล่น Capheny ที่โหดที่สุดในโลกมันจะมีช็อตโชว์หรือเปล่าตรงนี้ Firstone มันก็มึงต้อง flicker เข้าไปฉีดแล้ว Firstone โอ้โหเล่นไม่ได้ดั่งใจเลย
อิสราเอลตรงนี้พยายาม save ไว้อยู่อะ วิ่งถอยกลับไปกันแล้วฮะ ฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังใช้ buff ตัวของ Dark Slayer กันอย่างต่อเนื่องนะฮะ
สามสิบวินาทีตรงนี้กำลังจะหมด
เฮ้ยกูยังไม่เห็น Firstone โชว์เหี้ยอะไรเลยเนี่ยมันต้องมีดิว่าช็อตที่แบบปุ้ม
อยากจะได้ tower ตรงกลางก่อน
มาก
ปั๊มฉีดฉีดสี่ฉีดห้าอะไรอย่างเงี้ยโอ้แล้ว Firstone
ไอ้เหี้ยมึง carry แนวหน้ามากเลยนะแล้วเอา flicker มาจับมึงจบเลยนะ
แต่คือเขาไม่ได้เอา flicker มาไงล็อกซี่
ยอมปล่อยฮะโอป้าเองก็หาจังหวะเปิดตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้วอะ
แต่คืออย่างหนึ่งที่กูชอบเลยคือ Firstone มันหาเงินเก่งจริงเลยมึงดูมันเล่น carry เงินมันเยอะกว่ามึงดูเงินมันเจ็ด
ป้อมต่อหนึ่งป้อมเท่านั้นเอง เป็นทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตที่คุมเกมได้อย่างชัดเจนใช่
น่าจะไม่ไม่รีบร้อนเท่าไหร่อะ
พันสี่เงิน default เอ็นหกพันสองแม่งเงินนำเป็นพัน
ดันมาแล้วตรงนี้นูนู
นะ แล้วคือเอาทุกหลุมแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยแล้ว
flicker เข้าไปไอ้เหี้ย Firstone โชว์หน่อยแล้วยังไงตรงนี้ไอ้เหี้ย Firstone เข้าไปโชว์หน่อยไอ้เหี้ยมึงต้องรอดแล้ว Firstone เอาหน่อยไอ้เหี้ย
ทำให้สลับตำแหน่งกันกับอิสรินฟิลแต่เมื่อกี้โยนและโซ่
ไม่มีคนตายมาฟังเลย แล้วกูอมใหม่ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าว่าที่ไม่โดน ถ้าโดนอาจจะเข้าไปตายเองก็ได้
ใช่ฮะคิวได้ก็ยังขึ้นต่อไม่ได้อยู่ดีฮะ wave ที่ทำมาตรงนี้ยังไม่ถึงในการที่จะดันบ้านสักเท่าไหร่แต่ว่าปัจจัยหลักของเขาคือ สี่สิบวินาทีตรงนี้ฮะ Dark Slayer
เฮ้ยไอ้เหี้ย Firstone กูไม่แปลกใจเลยทำไมมึงรวยมึงดูมันเอาหมดเลยคลิปลงคลิปเล็กไอ้มึงไม่ได้เล่นป่านะ
ดีฟ็อกโซโล่เล่นอยู่ที่ น่าจะรอจากตัวของเอเลนดอร์ด้วยฮะ
ตัดบาปด้วยนะตรงนี้
Firstone ไอ้เหี้ยแล้วคือ default เอ็นก็ไม่เกิดทีเนี้ยนะคือจริงอยู่ที่แบบเออ late game มันให้เลสแชร์ลง
ไปนู่นแล้วแต่ว่า เอาตัวก็ยังยาวอยู่เลยฮะ
carry มันดีอยู่แต่คือมึงอย่าลืมนะว่ามึงแบบรวยเกินไปแล้วตอนเนี้ย
ดูฮะแกเล่นหนักเลยอะดีฟ็อกอ้อมมาที่ตรง
และตรงนี้
ไอ้เหี้ย Firstone กูมาแล้วหนึ่งต่อห้าไอ้เหี้ยมึงหมาหมูเขาโอ้โหแล้ว ultimate ไปนะ
โอ้โหอย่างแรงอ่ะเมื่อกี้ฉีดไปแม่งดอกเดียวครึ่งหลอดเลย
ห้าคนเต็มอย่างนี้ สิบเท้าทวนฮะอึกอักอึกอัก
คิวรอเวลาเกมนี้
อีกสิบวินาทีนะ Dark Slayer จะเกิด บ็อกซ์เกมมิ่งนะสี่ต่อห้าป้องกันบ้านคีร่าแยกอยู่ที่ตรงกลางอายาเตะไปไกลมากครับไม่ยอมกลับบ้านมากันนี้เสียป้อมล่างไปทันทีฮะ
แต่วนกลับไปเอา Dark Slayer ก็ยังได้จะขึ้นต่อก็ถือว่าตอนนี้ก็ยังไงก็คุ้มอยู่ดีฮะเกมอยู่ในมือฮะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต อีซ้ายไปแล้วจอมมี่ที่เหลือก็โซนไปฮะเก็บ
คือกูยังไม่เห็น Firstone โชว์อะไรแบบจริงๆจังๆเลยนะ
Dark Slayer ตัวนี้
แบบเก็บสี่เก็บห้าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยเหรอ
บุรีรัมย์สามารถครองเกมได้เยอะขนาดนี้ฮะ
อยากเห็นนะ
มี kill แค่สอง kill เท่านั้นนะที่เกิดขึ้นจากบ็อกเกมมิ่งฮะ
ก้มหน้าอ่านดราม่าต่อแล้วตอนเนี้ย
เหลือเนี่ยบุรีรัมย์หมายเป็นหก
เฮ้ย
แล้วตัวที่โดนไปนี่เป็นแผงหน้าที่แบบพร้อมจะเข้าไปรับอยู่แล้วฮะไม่ว่าจะเป็นลิโป้หรือว่าจะเป็นวันเดอร์
คือเจแจ็คมันไม่ได้ด่า DNA กากนะเว้ยคือกูดูเอาจริงอ่ะมันไม่ได้บอกว่ากูกากนะ
เวลา
คือมันอะไรกากกากอะไรเนี่ยมันคุยกับไอ้หมูหวานทางโทรศัพท์มึงเข้าใจไหม
มา อยู่กันครบห้าคนจริง
แต่ละครั้งที่อิสเลนฟิลใช้ท่าและโซ่ตัวนี่ผม
เนี่ยมันคุยกับหมูหวาน
วันวันเลยเกิน เพราะเมื่อกี้ถ้าโดนไปนี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเปล่า
ต้องโอดิฟิตถอยออกมาก่อนเลยฮะ
อันนี้ใครอยากติดตามก็มาดูในกลุ่มนี้เลยนะมีประมาณ
ถ้าเกิดเข้าไปแล้วเขาเอาติดลบดีไม่ดีเขาไม่
สามสิบกว่าโพสต์เนี่ยโพสต์ของเจแจ็คนะแต่คนสนใจเยอะมากนะเพราะเจแจ็คมันหลุดจริงเมื่อคืนเนี่ยมัน
ดันด้าน tower ตรงนี้ฮะทั้งตัวได้ฟูลเลตนะแล้วก็รวมถึง
เมาแล้วก็ลงโปงเปงเต้นงัดถังงัดเต้นอะไรก็ไม่รู้
เขาสลับร่างคนก่อนนะ
แล้วพอหมดไปตั้งแต่มังกรจริงๆมันไม่ถึง
เยอะแยะมากมายอ่ะนะคนแม่งแคปมาเต็มเลยนะคลิปมันเต้นนะใครอยากดูก็เข้ามากลุ่มดีๆแล้วกัน
damage อะไรกันครับเนี่ยเฟิร์สวัน
ไอ้เหี้ยกูยังไม่เห็น Firstone โชว์อะไรเลยว่า
ช็อตนี้ต้องมาแล้วไอ้เหี้ย Firstone มึงเอาชักช็อตหน่อยตรงนี้โอ้ Firstone แม่งโคตรฟรีแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยไอ้เหี้ย Firstone ฟรีมากโอ้แล้วฟรีต่อไป Firstone จังหวะนี้ยังไงแล้วฉีดไปโอ้ไอ้เหี้ย Firstone แม่งโหดจริงโอ้แล้วฉีดได้หมดแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยแล้วเหลือ Firstone อีกนิดเดียว
โอ้โห motherfucker ไอ้เหี้ย Firstone แม่งเอาอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
ครับผมเป็นดีฟอกเตอร์ที่เก็บป๊อปป้าไปแล้วอาคีเดินกลับไปอย่างเหงาๆ Walk of Shame
โอ้โห flicker เข้าไปฉีดอะนะ โอ้โหห้าศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยถือว่าเอาเรื่องนะถือว่าเอาเรื่องมาว่ะเริ่มมาแล้วว่ะ Firstone กู
คือไปหน่อยฮะพิกเกอร์มีนะเมื่อกี้แต่ว่าโดดไปเนี่ยมีโอกาสโดน สวนได้เหมือนกันนะ
อย่าบอกนะว่านี่คือแบบ Capheny ที่โหดที่สุดในโลกอย่างนั้นเหรอ
น่าจะเหงาเหงาหน่อยฮะกะชี
ขาแบบแห้ง
ไม่มีคุม ใดๆฮะตรงกลางจะไล่ต่อฮะ
และตรงกลางตรงนี้ยังไงไอ้ Firstone บอกว่ามาหน่อยไอ้เหี้ยฉีดหายสองโอ้โหไอ้เหี้ยแล้ว
ตามกลับมาหรือยังฮะสอง
Firstone สไลด์เข้าไปไอ้เหี้ยกูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยนะก็ธรรมดามากกูบอกเลยเกมนี้
ตายไปลงไปเหมือนกันนะสิบสอง kill ต่อห้า kill แล้วน่าจะจบตรงนี้เปล่าอาระกับโอป้าเกิดขึ้นมาสามต่อสองเลือดเฟิร์สวันยังเต็มอยู่อยากจะเล่นมากๆแต่เพื่อนไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ฮะ
นี่เหรอที่เขาบอกว่าคือการเล่น Capheny ที่โหดที่สุดในโลก คือมันเกิดเกินอ่ะ Firstone ในเกมนี้เกมมันก็เลยชิลนะแต่แบบได้สามทางแล้วนะ
อาจจะต้องถอยแล้วตรงนี้เคียวบีเกิดขึ้นมาแล้วเหมือนกันเฟิร์สวันบอกว่า
รีบจบเถอะกูว่าเกมเนี้ย
เออสามทางแล้วใจเย็นๆรอเวลาก่อนนะบุรีรัมย์เกมแรกเกมนี้ฮะ
หกศูนย์มาว่ะ
เบาได้เบาลูกพี่เอ้ย
เบานิดหนึ่ง คุมเกมได้ฮะรอแค่ การได้คบกันทั้งห้าคนนะดีฟอกเมื่อกี้ไปโดนเก็บก่อนนั่นเองฮะ
<laughs> เจแจ็ค motherfucker
ยืนแอคอาร์ตสมาร์ทด็อกอยู่หน้าบ้านเขาฮะ
คือในกลุ่มกูมีแต่โพสเจแจ็คว่าตอนเนี้ย
ต้องระวังให้ดีครับผม
รอรอเท่านั้นนะเกมนี้คีบดูฮะจะสู้ยังไงดีกว่าสิบสองนาทีกับคีบแบบนี้ครับเฮียโก้เคยเจอไหมฮะ
มาแล้ว สาม สิบสองนาที รีบไป มาไวจริงๆฮะอิสราเอลไปหาเคียวบีโดนดึงกลับมานิดนึง
แล้วอิสริวโดนล็อกไปอย่างนี้โอ้โหเลือดแม่งแทบไม่ลดอ่ะ
กลับมาไม่จำเป็นต้องเสียเอาติด้วยซ้ำฮะคีบ
ใต้โหยเลยฮะเมื่อกี้ใต้โหย
คนจีนใจโหย
ใช่เหมือนจะเป็นชนิดไทเปนะ
อ่า แต่สกินนี่มันญี่ปุ่นไหมอ่ะ
ใช่อะ
มัน Cherry Blossom ไงใส่กิโมโนเนี่ย ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่น
ใช่ฮะใช่ฮะ
แต่ว่ายังไงก็ดีนะตัวของดาวสเลเยอร์อีกตั้งครึ่งนาทีเนี่ยกว่าจะเกิด
เล่นเอาชัวร์จริงๆนะ
นะ
บุรีรัมย์ฮะจะขึ้นเลยก็ไม่ใช่ปัญหา อาร์ติออฟขึ้นมาชิ้นสุดท้ายของตัวของดีฟ็อกเซนนะ สงสารเอเดนดอร์เหมือนกันนะเกมนี้เล่นยากเหลือเกินนะเจอนูนูเองก็ลำบากนะฮะ แค่พาวช็อตของ Firstone เองก็ทำ damage ไปถึงครึ่งหลอดแล้วฮะ
เนี่ยแล้วก็สามตัวบัลเลอร์เทอร์มาเจนุนโบ
กูเล่นโทรศัพท์อยู่ทุกคนคือมันไม่
แฮร์รี่
จ้าเอ
ค่อยมีอะไรให้เท่าไหร่แล้วตรง
๋
แล้ววิ่งมาครับผมกลายเป็นอาระตายอย่างง่ายดายโดนดักจับด้านขวาตอนที่ขึ้นมาพยายามจะดัน wave
นี้ยังไงแตกไปหนึ่งตัวโอ้โหดีฟอกเอ็นแม่งเอาเรื่องจัดว่ะ น่าจบแล้วเกมนี้นะไม่น่ามีอะไรแล้วแหละโอ้แล้วตรงนั้นยังไงเอ่ยไอ้เหี้ยเฟิร์สบัตมาแล้วจังหวะนี้ไอ้เหี้ยกูอมมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
แล้วตรงกลางจอมมี่จะเปิดให้ได้ฮะจับตัวอาชีได้ก่อนดูโด ขวา
Firstone จะโชว์อะไรหรือเปล่าจังหวะนี้บูซีเลจัดเข้าไปแล้วตรงนี้แตกไปอีกหนึ่งตัวแต่เฟิร์สบัตก็ยังไม่ได้คิวอยู่ดีตรงนี้แต่ก็ไม่มีเหี้ยอะไรอีกอยู่ดีว่ะ
ตรงนี้เรียบร้อยไปเลยหรือเปล่าวอลซอพยายามจะหมุนแต่ว่าตายอย่างไวเลยฮะ สภาพว่าถ้าแทงจริงๆหรือเปล่าโอมา
ไม่ไหวแล้วเกมนี้กับ item ที่ค่อนข้างเอาแล้วเอ็นดีจีกลับมาตรงนี้ขอทักทายฮะ
โอ้โห
โดน shutdown ไปกับจอมมี่ฮะ
ตรงกลางไม่ได้จะไปตัด wave จากตัวของทางร็อกซี่แต่ว่าเขาพาด้านบนมาเล่นเหมือนกัน
จบเถอะไอ้เหี้ยจบเถอะ
อากาชิ
อากาชิกับเคียวบิสองคนนะต้องเล่นกับห้าคนน่าจะยากเกินไปหรือเปล่าวะตัวใหญ่มาแล้วหนึ่งเคียวบิเข้าไปยืนขวางทาง้ด้วยร่างกายแต่ว่ามันอันตรายก็เลยต้องสลายแล้วก็จบเกมลงไปฮะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตได้ไปก่อนหนึ่งแต้ม
โอ ยหาวนอนว่ะนี่เหรอวะเกมที่ติ่งเฟิร์สวันบอกว่าคือการเล่น Capheny ที่โหดที่สุดในโลกสำหรับกูรู้สึกว่าธรรมดามากนะก็ไม่ได้ว้าวอะไรเยอะแยะมากมายนะในเกมนี้ก็ประมาณนี้แหละไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
แบบ